กลับมาแล้วกับ Series B ไปดูกัน
คำแรกนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ทั้งคำทั้งหมดอะค่ะพาวไม่ได้เป็นคนเลือกเองนะคะ แต่ว่าพาวก็เป็นคนเขียนแล้วก็มาตัดบนกระดาษนะคะ ก็แต่ว่าพาวจำไม่ได้ว่ามีคำอะไรนะคะ ไม่เป็นไร เราจะเริ่มกับคำแรกเลยนะคะทุกคน มี 5 คำเป็น Series B นะคะ เราจะมาดูคำที่จริงๆแล้วใช้ได้ทุกวันใช้ได้เรื่อยๆ แล้วเป็นคำที่คุณต้องรู้ในภาษาอังกฤษนะคะอ่ะ เริ่มต้นด้วยคำนี้เลย ซึ่งคือ
Beginning beginning นะคะ beginning beginning สะกด B E G I N N I N G นะคะ beginning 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 แปลว่า ตอนต้น นะคะ ตอนต้นของอะไรสักอย่าง หรือถ้าสมมติว่าคนจะบอกว่า new beginnings ก็หมายถึงเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าเราพูดแบบไหน แต่ถ้าเราบอกว่า beginning เฉยๆ แปลว่าตอนต้นนะคะ ตอนต้นนะคะ เพราะฉะนั้น beginning beginning จะมี example sentence แบบไหนนะคะ The beginning of every fairy tale is always so sad. The beginning of every fairy tale is always so sad.
ในนิยายต่างๆ ของเรื่องอะไรก็ตามซินเดอเรลล่าหรืออะไร ตอนต้นเขาจะทำให้มันดูเศร้าตลอดเลยนะคะ เป็น beginning ค่ะทุกคน
Beginning เสร็จแล้วนะ แล้วมาจับต่อค่ะทุกคน วะ <laughs> โอเค เอาอันที่หล่นแล้วกันนะคะทุกคน Background background นะคะ อันนี้จะเป็นคำเดียวกันแต่จริงๆแล้วอะถ้าดูมันแยกเป็นสองคำได้นะ จะเป็นคำว่า back ซึ่งแปลว่าหลัง แล้วมีคำว่า ground ซึ่งแปลว่าพื้นนะคะ background background นะคะ ใน context อันนี้ก็สามารถใช้ได้หลายแบบเหมือนกันนะ เพราะว่า background นะ background จริงๆแล้ว ถ้าให้นึกอะอย่างตอนนี้ background ของพาวจะเป็น sofa sofa cushion sofa cushion นะคะ นี่จะเป็น background ของพาวตอนนี้นะคะ ซึ่งเราเรียกว่า background นะคะ หรือว่าเวลาที่กำลังประชุมออนไลน์กับงานหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะบอกว่า I like your background ก็คือรูปภาพที่คุณใช้ใน Zoom Google Hangout หรืออะไรต่างๆ ที่มันสามารถเปลี่ยนได้เป็นทะเลหรืออะไรเงี้ย เราก็จะบอกเขาเพื่อนร่วมงานเราได้ว่า wow, your background is so cool, I love your background นะคะ หมายถึงชอบข้างหลังของคุณอะที่มันเป็นฉากข้างหลัง โอเคนะคะ แปลว่า background แปลว่าฉากข้างหลังนั่นเองนะคะ แต่ว่าใช้กับคนได้เหมือนกันนะคะ งงไหมใช้กับคนยังไงฉากข้างหลัง จริงๆ แล้วในภาษาอังกฤษเราชอบพูดประจำเลย คือสมมุติว่าเราเจอใครสักคนอะแล้วเราอยากรู้ว่าสมัยอดีตเมื่อก่อนอะเขาเป็นยังไงตอนโตขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถถามเขาได้เลยว่า What is your background? So tell me your background. Tell me your background. การที่คนบอกว่า "Tell me your background" หมายถึงคุณบอกฉันว่าคุณเป็นคนยังไงมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย คือ detail ของคุณอะคือ background. Tell me your background นะคะ เพราะฉะนั้น example ของ background นะคะ แบบแรกนะคะ ฉากหลัง On online meetings, I always like to use the beach photos as my background. On online meetings, I always like to use the beach photos for my background. แบบที่สอง My background isn't anything exciting or unique. I actually grew up in a few countries. For example, America, Saudi Arabia, and also Thailand. And I'm Euro Asian, which means I'm half Asian, half Western. And I'm in my early, early 30s. Yeah, that is my background.
ก็คือพาวเพิ่งบอกไปว่า background ของพาวไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นหรืออะไรพาวได้มีโอกาสอาศัย live นะคะอาศัยในหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งในนั้น example ก็จะมีอเมริกา มีซาอุ แล้วก็มีประเทศไทยนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงอายุต้น ๆ ของ 30 อายุ 30 ต้น ๆ เนาะแล้วพาวก็บอกว่า เออพาวเป็นลูกครึ่งนะคะ ลูกครึ่งไทย ลูกครึ่งฝรั่งนะคะ แล้วก็บอกว่าแค่นี้เลย ก็นี่ก็คือ background ของพาวนะคะ เพราะฉะนั้น background มี 2 ความหมาย
ก็คือ background มีสองความหมายนะคะ อีกรอบหนึ่งขอสรุปนะคะ จะหมายถึงฉากหลัง หรือเวลาที่เขาถามก็คือเขาอยากจะรู้อาจจะคุณมาจากที่ไหน ethnicity ethnicity หมายถึงว่าคุณเป็นเชื้อชาติอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นลูกครึ่ง หรือคุณอาจจะเป็นคนไทยแต่คุณมีเชื้อจีน เขาอยากจะรู้อะไรประมาณนี้นะคะเอาง่ายๆ background ถ้าเขาถามว่า background ของคุณคืออะไร คือเขาอยากจะรู้เกี่ยวกับคุณเพื่อเข้าใจว่าคุณเป็นคนมาจากไหนทุกวันเนี้ยที่คุณอยู่ตรงเนี้ยเพราะอะไรบ้างที่เป็นคุณนะคะ นั่นคือ background นะคะ โอเค
ต่อมานะคะ background เสร็จแล้วนะทุกคน ถ้ามีใครอยากจะได้ example เพิ่มเติม หรือยังไม่เข้าใจที่พาวอธิบาย เพราะพาวรู้สึกว่าคำนี้มันค่อนข้างจะลึกเหมือนกันนะ ถ้าใครอยากจะได้ example เพิ่มเติม หรือยังไม่เข้าใจเท่าไหร่อ่ะ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ เดี๋ยวพาวจะพยายามอธิบายเพิ่มเติม หรือถ้าจำเป็นเดี๋ยวพาวจะทำวิดีโออีกอันนึงให้คุณเลยนะคะ
โอเค ต่อมาเสร็จแล้วนะ background ต่อมาปึ๊บเหลืออีกสามคำทุกคน อันนี้คือ
อ่านไม่ออกอะ
จะสะกดนะคะ เป็นตัว B boy นะคะ O U N D A R Y boundary boundary ก็คือขอบเขตนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นคำที่ทุกคนควรรู้ เพราะว่าทุกคนควรมี boundary ที่ชัดเจนของตัวเองว่า
นี่คือเขต limit ของฉันนะ ห้ามเกิน boundary ของฉัน ไม่ว่าคุณอยู่ที่ทำงานกับครอบครัวเพื่อนฝูงทุกคนทุกกลุ่มคุณควรมี boundary หรือแม้กระทั่งกับคุณเองนะคะ boundary
Setting a healthy boundary is not allowing yourself to borrow money from friends. Setting a healthy boundary is not allowing yourself borrow money from friends. สิ่งหนึ่งที่จะดีสำหรับตัวเองเลยคือการที่เรา set boundary ก็คือเซตกฎอะให้ไม่ไปยืมเงินเพื่อน เพื่อให้มันไม่มี conflict อะไรแล้วกันเนาะคือ example นะคะ พอขอเรียงคำอีกรอบหนึ่งก็คือ A healthy boundary is by not borrowing money from friends นะคะ โอเค อันนี้หมายถึงว่าการที่เราไม่ไปยืมเงินเพื่อนอะมันเป็นกฎอันดีที่เราจะเซตกับตัวเองไว้นะคะ เป็น healthy healthy มากๆ healthy หมายถึงสุขภาพดี หมายถึงว่ามันจะไม่ไปทำร้าย relationship หรือจิตใจของเรานะคะ boundary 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 เสร็จแล้วนะทุกคน เราจะไปคำต่อมาเลย เฮ้ย <laughs> โยนยังไง Such a good word ดีมากเลยอันเนี้ย โอเค behavior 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 นะคะ behavior สะกดนะคะ B E H A V I O R B E H A V I O R behavior behavior.
Behavior นะคะก็คือหมายถึงพฤติกรรมอะพฤติกรรมหรือว่าเวลามีอะไรเกิดขึ้น reaction แรกของเราคืออะไรนะคะ นั่นคือ behavior คือไม่ใช่นิสัยโดยรวมอะแต่ว่าเวลามีอะไรเกิดขึ้น behavior ของคุณเป็นยังไงนะคะ อย่างเช่น คุณเป็นคนที่ nice กับคนอื่นตลอดหรือเปล่าแบบ nice เกินไปหรือว่ายังไงคือเป็นคนยังไงนะคะ example นะคะ
I hate it when my partner shows a rude behavior to waiters. I hate it when my partner shows a rude behavior to waiters นะคะ หมายถึงว่าฉันไม่ชอบเลย เวลาที่แฟนฉันอะ
นิสัยไม่ดีกับพวกเด็กเสิร์ฟหรืออะไรนะคะ อันนี้เป็น example เฉยๆนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับชีวิตพาวแฟนพาวแบบเป็นคนดีมากแบบ nice มากกับทุกคน อันนี้ทางพาวแค่พูดเป็น example นะ
Behavior behavior ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งดีก็ได้ It is always nice to have a good behavior to everyone. Her children are so young, but they're so well behaved. Her children are so young, but they are so well behaved. เด็กเขายังเด็กอยู่เลยเนาะ แต่ว่ายังแบบ มารยาทดีมากเลยนะคะ ก็คือ behavior behavior ก็คือพฤติกรรมมารยาทต่างๆ ในเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ที่บ่งบอกว่าคนคนหนึ่งเป็นยังไง อันนี้เลยนะคะ behavior behavior ต่อมาคำสุดท้าย เหมือนพอจะจำได้ว่าคำสุดท้ายยากมากนะ acting acting <laughs> โอเคทุกคน biological biological สะกดนะคะทุกคน B I O L O G I C A L bio bio เออ biological biological นะคะ biological อันนี้ก็คืออาจจะหมายถึงว่า ต้นกำเนิดเขาอะคือส่วนใหญ่จะใช้กับคนในด้าน science แล้วกันนะ ก็คือจะเป็น biological อย่างเช่น คนนี้เป็นพ่อพาวอะ he is my biological father คือในกรณีที่พ่อแม่แตกแยกกันแต่งงานใหม่หรือ whatever นะ เออแต่งงานใหม่หรือว่ามีคู่ใหม่หรืออะไรไง แล้วเด็กคนหนึ่งก็จะบอกว่าอันนี้พ่อเลี้ยงฉันนะ but that person is my biological father แต่คนนั้นคือพ่อแท้ๆของฉันนะพาวไม่แน่ใจว่าภาษาไทยคืออะไรพาวคิดว่าน่าจะเป็นพ่อกำเนิดหรือเปล่า เหมือนเคยได้ยินคำนี้ พ่อกำเนิดแม่กำเนิด แต่ว่าในภาษาอังกฤษคือ biological biological โอเค example ของอันนี้นะ พอจะเล่าเรื่องตลกตลกหน่อย เอ้ยไม่ตลกไหมอะเพราะไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดว่าตลกปะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะ ซึ่งเกี่ยวกับคำนี้นะ เอาไปเกี่ยวกับใครรู้ปะ Justin Bieber งงไหมทุกคน คืออย่างนี้ ตอนที่ Justin Bieber เพิ่งออกมาเป็นนักร้องดังๆ คือเพลง
Baby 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 oh ออกมาแล้วนะ คือทุกคนรู้จักเพลงนี้ละเออ
แต่ว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่จ้องตาจ้อง Justin Bieber เป็นพิเศษ เขาชื่อ Maria Maria นะคะ ซึ่ง Maria
แบบไปตามหาจัสตินที่ทัวร์หรืออะไรต่างๆ แล้วก็มีการบอกว่าเขาท้องแล้วลูกของเขาแล้วให้ทุกคนคิดนะ ตอนนั้นจัสตินบีเบอร์ยังเด็กมากเราไปบอกทุกคนว่า บอกมันจะมีรายการ TMZ นะคะ TMZ ที่ Thailand M Malaysia แล้ว Z Zebra ที่ก็คือเขาจะตามหา Celebrity แล้วก็ไปแชร์ Celebrity อะไรดังๆ คล้ายๆที่เรามีในไทยเนี่ยแหละ อันของอเมริกาฮอลลีวูดจะเป็น TMZ นะคะ ไปบอก TMZ ว่าพ่อของลูกเขาคือ Justin Bieber
Oh my god!
เออ แต่ว่าผ่านมาหลายปีอะ Justin Bieber ก็ร้องเพลงด้วยนะว่าแบบ Maria why you do me like that อะไรเงี้ยแล้วแบบบอกว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้เขาไม่ใช่พ่ออะไรเงี้ยแล้วเขามีการเอา DNA อะไป test นะ แต่ว่ามันไม่เคยออกสู่กับ Public เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่รู้ แต่คือประเด็นมันมีรูปภาพของลูกเขาอะซึ่งคนก็บอกว่าเหมือน Justin Bieber มากเลยอะแต่พาวอะเหมือน Justin Bieber ตอนเด็กอะไรเงี้ยแล้วแบบคนก็เชื่อว่า Justin Bieber คือพ่อ แต่ถ้าไปค้นอีกนิดนึงอะมันจะมีรูปของแฟนเก่าเขาอะซึ่งหน้าห่างไกลจาก Justin Bieber แต่หน้าลูกกับผู้ชายคนนี้ก็ได้อยู่พาวคิดว่าคือของแฟนเก่านั่นแหละ แล้วเขาพยายามหาวิธีแบบ make money อะเนาะ เออ เจอ celebrity แล้วก็เอาซะหน่อย อ่ะ ฉันท้อง ท้องกับลูกคนนี้เออ แต่ว่า นั่นแหละ
เพราะฉะนั้น example ยาวนิดนึงนะทุกคน example คือ Justin is not the biological father. Justin is not the biological father หมายถึงในเคสของพาแล้วกันนะ DNA result กลับมาแล้วมันโชว์ว่า Justin Bieber is not the biological father. Justin Bieber ไม่ใช่พ่อของเด็กของที่ออกมาจากมาตัวมาเรียคือมันไม่ใช่นะ แต่คือแฟนเก่าเขาเองนะคะ
อันนี้คือ <laughs> example ของ biological แต่จริงๆ แล้วถ้า biological ไม่จำเป็นต้องใช้กับพ่อแม่คนหรืออะไรเงี้ย มันคือทุกอย่างที่อยู่ภายใต้
มันคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับคือ biological อ่ะมันมีทุกอย่างที่ภายใต้ biology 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 ซึ่ง biology จริงๆ แล้วความหมายของ biology ของมันเองอ่ะหมายถึง the study of living things, the study of humans, the study of คือทุกอย่างที่อยู่ในตัวเราอ่ะเออทุกอย่างเลยนะคะ living organism หรืออะไรเงี้ยถ้าจะให้พูดลึกเลยนะ แต่ว่าในพูดภาษาอังกฤษอะส่วนใหญ่อะเขาจะพูดกันแบบเนี่ยแหละ biological father, biological mother อะไรอย่างเงี้ย
น้อยมากที่คนจะแบบ เฮ้ย เวลาที่เราเกาหัว the biology cell ของเรามันคนทำให้แบบอะไรตาย10 10เซลล์อะไรเงี้ย เออ คือถ้าเอาในความเป็นจริงว่าใช้ยังไงก็คือ biological father biological mother ยกเว้นคุณเป็น student ที่เรียนด้าน science อยู่ ซึ่งคุณก็น่าจะรู้จักคำนี้อยู่แล้วนะคะ โอเค biological นะคะ วันนี้ขอมา summary นิดนึงนะ
เราเรียนคำอะไรบ้าง มี5คำ คำแรกที่เราเรียนคือ beginning beginning แปลว่าเริ่มต้น หรือถ้ามีคำว่า new beginning หมายถึงเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เดี๋ยวให้ example ก็คือ There is a new beginning in every day. มันมีวันใหม่ทุกวัน ก็คือเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน โอเค คำต่อมา biological Justin Bieber คือเห็นคำนี้ให้นึกถึง Justin Bieber แล้วกันนะทุกคน คือจริงๆแล้วมันคือ living things ก็คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับภายตัวเราที่มันทำให้ตัวเราเป็นตัวเราอะที่แบบยังเดินขึ้นมาแล้วเดินได้คือสัตว์ทุกอย่าง หมาแมวอะไรเงี้ย คือใช้ biology หมดเลยอะแต่ถ้าในคำที่เราใช้กันอะที่พอพยายามให้ตัวอย่างก็คือ เพื่อบอกว่าคนนี้เป็นพ่อแท้แม่แท้ของเราอะเราจะใช้คำว่า biological father biological mother นะทุกคน อีกแล้วนะคำเนี้ย
ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นถ้ามีใครอยากจะให้อธิบายเพิ่มเติมพาวจะพยายามแล้วกันนะ อธิบายเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าต้องการวิดีโอเพิ่มเติมเกี่ยวกับนี้บอกมาเลย คอมเมนต์มาเลยนะ
ต่อมา behavior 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 ก็คือวิธีการที่เรา react กับอะไรบางอย่างเนาะก็คือมารยาทนั่นเองนะคะ มารยาทในการที่คุยกับคนอื่น มารยาทที่คุยกับเด็กเสิร์ฟหรืออะไรเงี้ย ใช้คำว่า behavior behavior นะคะทุกคน I really love your behavior. I really love your behavior. You are such a good person. You เป็นคนดีมากเลย behavior ต่อมาคำที่เรียนเพิ่มเติมคือ boundary boundary ซึ่งเป็นคำที่แบบ so good คืออยากให้ทุกคนรู้จักคำนี้เพราะว่า
ทุกวันเราจะต้อง set boundary อยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าเราจะไปไหนกับกลุ่มไหนกับอะไร คือเราจะต้องมี boundary เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นให้จำไว้ว่าเรามีกฎอะไรให้โชว์ว่า this is my boundary, this is my limit นี่คือกฎของฉัน นี่คือ limit ของฉัน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องฟังฉันนะคะ เราก็สามารถใช้คำนี้ได้เลยนะ boundary นะคะ boundary
ถ้ามี boundary หรือกฎมากกว่าหนึ่งก็เปลี่ยนเป็น boundaries boundaries นะคะ เดี๋ยวพอเขียนสะกดตรงนี้นะ boundaries แล้วคำสุดท้ายที่ไม่ง่ายเช่นกันจะเป็นคำว่า background background นะคะ เหมือนเดิมเลยนะ มี 2 ความหมาย ความหมายแรกจะคือฉากหลังนะคะ อย่างเช่นนี้ sofa cushion ของพาวคือ background ของพาวนะคะ หรือจะเป็นอีกคำหนึ่งซึ่งหมายถึงตัวเราเองนะคะ หมายถึงว่าวิธีการรู้จักตัวเรา ethnicity ของเรานะคะ หรือ story อะไรเล็กน้อยของเรา หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับคุณที่ทำให้คุณอยู่ทุกวันเนี้ยมีอะไรที่เธอรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือตัวคุณ คุณเอามาพูดได้เลยนะคะ อันนี้คือbackground เกี่ยวกับตัวเองนะ แต่พาวขอ add อีกอย่างหนึ่งที่พาวลืมพูดไปคือ ถ้ามีคนถามว่า what is your work background work background career background หมายถึง background ของที่ที่คุณเคยทำงานนะคะ ทั้งหมดอะไรเงี้ย คือถ้าไปสัมภาษณ์งานอ่ะเขาอาจจะใช้คำนี้แน่นอน คือเขาอาจจะถามว่า what is your career background อ่ะหมายถึงคุณต้องไฮไลท์แล้วว่า ตั้งแต่งานแรกงานปัจจุบันคืออะไรที่มันมาเกี่ยวข้องกับ job description ของเขาอะที่เป็นตัวโยงได้อะเออเพื่อไฮไลท์สิ่งที่สำคัญที่เขาอยากได้ยิน อันนี้จะเป็น career background คล้ายๆกับการที่เราเล่าเกี่ยวกับตัวเองอะอันเนี้ยเรามาเล่าเกี่ยวกับงาน หน้าที่งานของเราในแต่ละที่นะคะ ก็จะเป็น background ก็ให้จำไว้ background ก็คือโดยรวมเกี่ยวกับคุณงานหรืออาจจะมี cooking background การเรียนรู้การทำอาหารของคุณอะทั้งหมดอะมันเป็นยังไงหรออะไรเงี้ย ก็ใช้คำว่า background ได้หลาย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 แบบจริงๆ เพราะฉะนั้นเป็นคำที่ must know นะคะ
วันนี้จะเป็นของ Series B นะคะ ซึ่งได้เรียนรู้ไป 5 คำใหม่นะคะทุกคน หวังว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์มากเลยนะ ในปี 2024 พออยากจะทำไปถึง Z หรือว่า Z นะคะ แล้วกลับมา A ใหม่นะคะ เพราะว่ามันมีคำเยอะมากที่ เออ ถ้ายิ่งรู้อะ vocab ของเรามันก็ยิ่งดีนะคะ ซึ่งมันก็เหมือนได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เวลาคุยกับ native speaker เวลาไปสัมภาษณ์งาน เวลาคุยกับเพื่อนฝูงครอบครัวหรืออะไรก็ตามนะคะ ได้ใช้แน่นอนนะคะโอเคทุกคนหวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ แล้วเจอกัน EP หน้านะทุกคน รออาทิตย์หน้าเพื่อซีรีส์4นะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย